เบิ่งเล็ดเลย
ตึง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  สิไปบ้านย่าเด้อพี่น้องเด้อ
แต่งตัวรอก่อน
แต่งตัวหล่อๆให้เพิ่นก่อน
ทาแป้งก่อน หอมๆก่อน
<laughs> คือลูกคนจีนนี่ โอ้ย
ทาแป้งหอมๆก่อน
ทาแป้งให้หน้าขาวเนาะ <laughs> เนาะลูกหล่า
สาละวัน เพลงอันนั้นน่ะ สาละวันอีสังก็ว่า ร้อง
สาละวันคมพี โอเคพี่น้องเอ้ย
ขามัน
เฮ้ย นอนไปได้นี่ นอนมือไก่หน้าผากนี่ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็กำลังสิทำการใส่เสื้อให้ลูกเนาะ น่า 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 น่า
อารมณ์ดี สิได้ไปหาย่า อารมณ์ดี อารมณ์ดีโลดเนาะ อารมณ์ดีโลดน้องเมฆเนาะ น้ำจิ้มออกเลย น้ำจิ้ม
จิ้ม นี่
เริ่มแล้ว
ใส่สีเหลืองพี่น้องเอ้ย เครื่องหนึ่งเหลือง เครื่องหนึ่งแดง
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีแล้ว อาบน้ำทาแป้งแล้วเนาะ ลูกหละ อากาศร้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ ลื่น สิเริ่มไปเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมไปกันแล้วพี่น้อง ไปหาย่า
ไป ไป
อู้ แดดตอบแสงขนาด
แดดเนาะ ก็ยังเช้าอยู่เด้อพี่น้อง ประมาณ 10 โมงแล้ว ได้แล้ว เที่ยงแล้วบ่ เดโมไซค์เด้อพี่น้องเด้อ มอเตอร์ไบค์เฮาไป
แวะซื้อหมากไม้เด้อพี่น้องเด้อ หมากพีลาให้ย่า ย่ามักกิน หมากพีลา แล้วก็ อันนี้โลเท่าไหร่ 20 คือกัน ซื้อกับหมากแอปเปิ้ลพี่น้อง หลับ ไปบาดนี้ <laughs> ไปต่อ
ตึงตื่นฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ บักใหญ่
บ่ได้โทรบอกล่วงหน้าเพิ่น
ใหญ่บ่แม่
ยุงกินบ่นี่
ฮ้อน เอาออกก่อน
ได้ เอาออก เอาออก ฮ้อน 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 สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ลูกมาเยี่ยมแม่ย่านี่เด้
ย่าบ่ไปหา
คือใส่เสื้อมุมแท้
ย่าก็บ่ได้สิไปเด้ตอนนี้
ย่าบ่ไปหาเลย เอามาหาบัดนี้
ย่าบ่ไปหาเลย เอามาหาเนาะ
<laughs> <laughs> เพิ่นนอนนอนได้นอนดีอะดี ป้าแข้งขาเพิ่น
นอนทุกคนพวมอ่ะ
ก็คือคนเวียง
แล้วเขาซื้อของกีฬามาให้
ซื้อหมากไม้มาต้อนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
โตหมากไม้แอปเปิ้ลทั้งหมากอิหยังแหน่
ของกีฬาเจ้า
เออ คักคักคัก
หมักเลียน
คักหลายโอ้
<laughs> หน้าบ้านเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
สุภาพพี่น้องเอ้ย ว่างบ่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เนี่ย
กับแป้งรถซอยพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยประกอบประจังหน้า
อยู่ไหนเด้อพี่น้องเด้อ ดื้อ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  ดื้อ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 
เอามือเตะบังหน้าไว้สิ
ก็มาใช่นี่เฮ้ย
เป็นไดขินฮอดหญ้าบ่ หญ้าก็ขินฮอดร้านบ่
เออขึ้นฮอดร้านอยู่
หญ้าบ่ไปหาเลยเอามาหาซะ
มันฮอด2 เดือนกว่าเลยที่นี่เนาะ
หาก็2 เดือนเต็มได้แม่
โอ้มื้อนี้วันหยัง
16
หัด โอ้โอ้โอ้แม่ได้2 เดือนแล้วดิเอ้ย
2 เดือน
มาเสียซื้อปลาเผาเลยเนาะ
แม่นแล้วใกล้
ขี่ไก่มาบ่มี
วันเกิดสุภาพเลยเด้นี่
บ่มีคน
มา ให้คำปรึกษาช่วยแนะนำ
ไปหาซื้อปลาเผาเลยน้ำมันนี่บ่มีบ่
วันที่19ถึงวันอาทิตย์เป๊ะวันเกิดกับวันอาทิตย์เท่าสุภาพ
มันเกิดสุภาพบ่
แม่นแหละ
เฮ็ดอยู่เฮือนบ่หรือเฮ็ดอยู่ห้าน
เฮ็ดอยู่เฮือนนี่แหละพาสิไปเฮ็ดอยู่ห้าน
ยันว่าเฮ็ดอยู่ห้าน
มาด้านหนึ่งเด้อสาวตินมา
อย่าเข้าไป บอกหมดนั่นแหละ FC ทางนั้นจักสิมีหยัง
อันชื่อหยังก่อนนี่เห็นแม่
นางกอย่า
เออกอย่า
สบายดีเพิ่นแน่ลูก สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีลุงปานาอา
สบายดี
กินข้าวกับหยังฮะกล้วย
กินกล้วยเขาซื้อปิ้งไก่มาบางอย่าง
เจ้าบ่กินเลยอันอีนางกิน
ทางอันนี้แน่ยาแน่กิน กัน เนาะเนาะเพิ่น แม่ก็ปลื้มใจน้ำลูกเต้าเลยมาแบบนี้เพราะว่าใกล้สิฮอดวันเกิดสุภาพแล้วก็เพิ่นก็มา ให้ข้อคิดตืมเนาะ แม่นแหละ
โอ้ไม่รู้เลยว่า
โอเค
ไปซื้อหยังก่อนนะ
ซื้อน้ำ <laughs> ทอกินเบิด
ไปเองเลยไปใส่ลูกเลย
แม่เพิ่นกันนั่นเด้ เอาร้านเขานอนเลยพี่น้องเอ้ย
ใจคือกัน
นาน
เนาะ
ร้านน้อยพี่น้องเอ้ย
เด้เข้ามานั่งเด้อเด้อเอ้ย
ໃສ່ພັດລົມ ໃສ່ນີ້
ນອນນີ້ໂລດແຫຼະ ນີ້ນອນຂ້າງໆ ເດ ໝອນກໍອ່ອນໆ
ນະ ເອົານອນ
ໄດ້ກິນເນາະ.
ໃສ່ພົງໃສ່ໄຟ ໂອ້ ຕາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈະແຈ້ງໃຫ້ຫຼານນອນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ດາບສະປາຕາ. ປ້າ ຕອນຂຶ້ນເຮືອນເຮົາຫາດາບອັນນີ້ວ່າຊັ້ນ ເລາະຫາເບິດທີບ ຢູ່ໃນເຮືອນມີກໍບໍ່ບອກ.
ບອກ ໂອ້ ໃຜຊິຮູ້ເດ້ ມາແຕ່ເຮືອນແມ່ຊີພຸ້ນແຫຼະ. ແມ່ນດາບເຖົ້າ
ຫຼັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກັບຂີ່ລົດຈັກມາແດດບໍ່ແດດ <laughs> ແວະຊື້ໝາກໄມ້ນະ ເຂົາວ່າຈັກເດືອນລະນີ້ 2 ເດືອນ ປ້າ ທຳໄມໃຫຍ່ແທ້ ເຂົາວ່າ ເຂົາທວງ.
ມັນເຄີຍນອນເປີດແອ ຄືເຈົ້າຍັງເປີດແອຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ໜາວບໍ່ໜາວກໍບໍ່ໄດ້ເປີດແລ້ວ ກໍເປີດແຕ່ຍາມຮ້ອນແຫຼະແມ່.
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ ຊິໄປເປີດໄດ້ ປອດມັນຂຶ້ນດີແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ໄອໄດ້ຫຍັງ.
ນີ້ໜ້າໜາວກໍບໍ່ເປີດແລ້ວ ຍາມມື້ແລງນະ. ມື້ນີ້ຮ້ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ໜາວ.
ແມ່ນແຫຼະ
ມື້ນີ້ຮ້ອນນະແມ່ເນາະ.
ອາກາດມັນຮ້ອນແນ່ ວ່າຮ້ອນຍາມນີ້ມັນປຶບຮ້ອນປຶບໜາວຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດມັນປັບປ່ຽນວ່າຊັ້ນຊະ. ບັດໜາວກໍໜາວ ໜາວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດຮ້ອນກໍຮ້ອນ. ຫຼານກໍກິນໝາກແອັບເປິ້ນນີ້ ລູກຊື້ມາໃຫ້ ກິນ. ອ້າວ
ຫຼັບສະບາຍເລີຍບາດນີ້.
ເທື່ອເພິ່ນລົງໄປຫ້ວຍນະ.
ເອີຍ ຫຼັບປຸຍເລີຍ ເມກນ້ອຍເອີຍ ທ້າວເມກຈັນທາ.
ດີແຫຼະ ບັດຮອດມື້ມາໃຫ້ນາງອົນນ້ອຍແຫຼະມາຊ່ວຍ.
ເອີ ດຽວຊິບອກອົນນ້ອຍມາຊ່ອຍ.
ເວົ້າໝົດແຫຼະ ນາງ
ຊິເຮັດຫຍັງກິນແດ່ແຫຼະ?
ແມ່ວັນແມ່ນ້ອຍ ໃຫ້ພໍ່ວັນແມ່ນ້ອຍມາ.
ບໍ່ ຊິເຮັດຫຍັງກິນແດ່?
ເຂົ້າປຸ້ນບໍ່? ພໍ່ຈຸນີ້ເພິ່ນວ່າຢາກເຮັດເຂົ້າປຸ້ນ ຢາກເຮັດພັນ ແບບມີຜັກແລ້ວກໍພັນເຮັດນ້ຳແຈ່ວ. ແມ່ນີ້ກໍເຮັດໝີ່ ບັກລີກໍຊິຊື້
ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນບໍ່?
ບໍ່ ຢູ່ອັນນັ້ນ <coughs> ບັກລີ ເປັດຈັກໂຕຈັກສອງ ແລ້ວກໍໃຫ້ມີປານຳແດ່ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍເຮັດອັນນັ້ນຈັກເທື່ອເນາະ.
ຊິເຮັດປາເຜົາບໍ່?
ຈັກວ່າພໍ່ຈຶ່ງເຮັດປາເຜົາ ກໍເວົ້າໃນນີ້ກໍ
ຄືເຮັດລາບແລ້ວ ຊິມັດເຮັດມັດແຂນບໍ່?
ນາຍເອົາມາແລ້ວກໍເຮັດມັດແຂນນຳແດ່ ໃຜມາແລ້ວກໍມັດວ່າຊັ້ນນາ. ເອີ ແຕ່ເຂົາຢາກມັດບໍ່ຢາກມັດກໍແລ້ວແຕ່ ອີງຕາມ ແຕ່ແມ່ກໍຊິຊື້ເອົາ ຜ້າແຂນ 4-5 ພັນກໍເຫຼືອ
ເຮັດມັດແຂນນ້ອຍນີ້ແຫຼະ ມັດແຂນອັນໄກ່ຂວັນໂຕນ້ອຍໂຕໜຶ່ງ. ຫຼັບຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈັບພອນ.
ອ້າວ ໄຫ້ແລ້ວບັດນີ້
ອີຕັງນີ້
ໄຫ້ແລ້ວ
ອີຕັງ
ໄຫ້ແລ້ວ ນ້າ ນ້າ ນ້າ
ຕັງມາ
ເອົາແວ້ມາໃຫ້ລູກແດ່.
ເອົາແວ້ໃຫ້ທົນນີ້ເດີ ທ້າວອັນນີ້ເພິ່ນນະ. ໂອ້ຍ ເບົາຫູພັບ ຫູກໍຫູສຸພາບ ຈຳວ່າ
ຕາຍ ໃນຖົງເສື້ອສີບົວຂ້ອຍ ສີສົ້ມ.
ຕາຍ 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 ຕາຍ
ตื่นแล้วพี่น้อง
แม่น
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว คนนี่ตื่นแล้วเนาะลูกเนาะ มื้อนี้วันพฤหัสแล้ววะอุ่น
หึ
วันพฤหัสแล้ววะมื้อนี้
วันพุธแล้ววะ
อ่านเว้าอ้วน
วันพฤหัสพี่น้อง
แม่ย่าว่าวันหยังอ้วนมื้อนี้ มันว่าวันพฤหัส หมอสุภาพว่าจักว่าวันศุกร์ เพิ่นว่าวัน
แซ่บบ่แอปเปิ้ล แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บบ่
แซ่บเนาะเนาะ สบายดี
เอาลาไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องกาน้าตาอ้นเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า
แม่ก็ขอลาคือกันเด้อพี่น้อง <laughs> โชคดี